ผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สี่สิบ กรณีสงเคราะห์บุตรนั้นจะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรบ้าง คลิปวิดีโอชุดนี้กับผมจะมาบอกเล่าถึงเรื่องของสาระน่ารู้ แล้วก็กฎหมายเกี่ยวกับประกันสังคมมาตรา สี่สิบ กรณีสงเคราะห์บุตร เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมข้อมูลข่าวสารแล้วก็ติดตามสาระน่ารู้กันต่อได้เลยนะครับสวัสดีครับ ผมช่อง teerapun thongsakul Channel นะครับ ช่องของผมจะมาบอกเล่าถึงเรื่องของกฎหมายสาระน่ารู้เกี่ยวกับประกันสังคมมาตรา สี่สิบ กรณีสงเคราะห์บุตรนะครับ กรณีที่ว่าสงเคราะห์บุตรนั้นเราจะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรบ้างนั้นนะครับ ประกันสังคมมาตรา สี่สิบ กรณีสงเคราะห์บุตรนั้น จะให้ความคุ้มครองผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่สามเท่านั้น สอง ประกันสังคมมาตรา สี่สิบ กรณีสงเคราะห์บุตรไม่คุ้มครองผู้ประกันตนทางเลือกที่หนึ่ง แล้วก็ทางเลือกที่สองนะครับ โดยทั้งนี้จะได้รับสิทธิประโยชน์นั่นก็คือประเด็นแรกนะครับ จะให้ความคุ้มครองสำหรับเด็กแรกเกิดถึง หก ปีในคราวละไม่เกิน สาม คนนะครับ สำหรับบิดามารดาของผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่สาม เท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ สิทธิประโยชน์นะครับ เมื่อเราพูดถึงเรื่องของกรณีสงเคราะห์บุตรนั้น ใครบ้างที่มีสิทธิที่ว่าจะได้รับสิทธิประโยชน์นะครับ บุคคลที่มีสิทธิรับประโยชน์ประกันสังคมมาตรา สี่สิบ กรณีสงเคราะห์บุตรนั้นจะมีอยู่ สาม กรณีนะครับ กรณีแรก บิดามารดาผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่สามนะครับ ที่เป็นบิดามารดาของบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายเท่านั้น สอง บิดามารดาผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ที่มีบุตรบุญธรรมที่บิดามารดาได้รับรองไว้โดยชอบโดยกฎหมายนะครับ สาม จะได้รับเงินเงินคุ้มครองนะครับเดือนละ สองร้อย บาทตั้งแต่เลขแรกเกิดถึง หก ปีนะครับ แต่ทั้งนี้ทางประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นะครับ ก็ เขาก็จะมีเงื่อนไขแล้วก็มีหลักเกณฑ์การพิจารณานั่นก็คือ กรณีแรกคุณจะต้องจ่ายเงินสมทบ เดือนละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท โดยที่ว่ารัฐสมทบให้อีก หนึ่งร้อยสามสิบ บาท รวมเป็นเงินประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ก็ทั้งหมด สามร้อย บาทนะครับ สอง คุณจะต้องจ่ายเงินสมทบอย่างน้อย ยี่สิบสี่ เดือนภายในระยะเวลา สามสิบหก เดือนก่อนคลอดบุตรนะครับ ในขณะที่คุณรับเงินสงเคราะห์บุตรนั้น คุณจะต้องส่งเงินสมทบให้ครบทุกเดือนนะครับ ตามที่ สำนักงานประกันสังคมเขาได้กำหนดเอาไว้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้ก็ อ่าบอกเล่าถึงเรื่องเกี่ยวกับสาระน่ารู้กฎหมายประกันสังคมมาตรา สี่สิบ กรณีสงเคราะห์บุตรนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดไม่อยากพลาดการติดตามไม่อยากอ่าไม่อยากพลาดการ อ่าติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่อยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้ก็ผมก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอชุดต่อไป ผม teerapun thongsakul สวัสดีครับ